รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น ปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครูของโรงเรียนบ้านน้ำลอกรัฐราชรังสรรค์จังหวัดอุตรดิตถ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองของโรงเรียนวัดช่องเขาจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต3โครงการสมุนไพรฟ้าทะลายโจรล้านต้นกล้าด้วยศรัทธาต้านโควิดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต2การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ และในช่วงของครูดีศรีสพทสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูอุดรสายสิงห์คุณครูโรงเรียนบ้านโกตาบารูจังหวัดยะลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1กับตอนที่มีชื่อว่าเพราะผมมีต้นแบบที่ดี ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ 20 ตุลาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป